สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์กับครูเทวีนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับทฤษฎีบทพีทาโกรัส นักเรียนพร้อมเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดี ก่อนที่เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับทฤษฎีบทพีทาโกรัส เรามารู้จักกับด้านแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากก่อนนะคะ จากรูปที่กำหนดให้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เอ บี ซี และมีมุม B เป็นมุมฉาก จะเรียกด้าน เอ ซี ว่าด้านตรงข้ามมุมฉาก และเป็นด้านที่ยาวที่สุดค่ะ และเรียกด้าน เอ บี และด้าน บี ซี ว่าด้านประกอบมุมฉากนั่นเองค่ะ ทฤษฎีบทพีทาโกรัส เป็นทฤษฎีที่กล่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของด้านทั้งสามของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งในทางทฤษฎีได้บอกเอาไว้ว่าสำหรับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆ กำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก จะเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉาก จากทฤษฎีบทพีทาโกรัส สามารถสรุปได้ว่า ถ้าให้ A และ B แทนความยาวของด้านประกอบมุมฉากทั้งสอง และให้ C แทนความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก จะได้ C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองนั่นเองค่ะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างการนำทฤษฎีบทพีทาโกรัสไปใช้ในการหาความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากกันเลยค่ะ จากตัวอย่างนี้นะคะ โจทย์กำหนดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากมาให้ แล้วให้หาค่าของ x ซึ่ง x คือความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นเองค่ะ และกำหนดความยาวของด้านประกอบมุมฉากมาให้ คือยาวสามหน่วย และสี่หน่วย ข้อนี้นำทฤษฎีบทพีทาโกรัสมาใช้ได้เลยค่ะ นั่นคือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง c เป็นความยาวด้านตรงข้ามมุมฉาก แทนค่า c ด้วย x a และ b เป็นความยาวด้านประกอบมุมฉาก แทนค่า a และ b ด้วยสามและสี่นั่นคือ x กำลังสองเท่ากับสามกำลังสองบวกสี่กำลังสองจะได้ x กำลังสองเท่ากับเก้าบวกสิบหกซึ่งเก้าบวกสิบหกเท่ากับยี่สิบห้าจะได้ว่า x กำลังสองเท่ากับยี่สิบห้าดังนั้น x เท่ากับห้านั่นเองค่ะ จากการหาความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สรุปแล้วทฤษฎีบทพีทาโกรัสก็คือทฤษฎีเกี่ยวกับความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งจะใช้สูตร c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง โดยที่ c จะแทนความยาวด้านตรงข้ามมุมฉาก ส่วน a และ b แทนความยาวด้านประกอบมุมฉากนั่นเองค่ะ นักเรียนลองไปฝึกฝนบ่อยๆนะคะ แล้วพบกับครูได้ใหม่ในเนื้อหาต่อไปค่ะ